ครับสตาร์ทง่ายปกติเสียงเครื่องเงียบนะครับ ดูนะครับ จะมีน้ำมันเครื่องนะครับ บริเวณฝาวาล์วนะครับ และตรงกระบอกสูบนะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อดูลูกสูบกันว่าหลวมไหมนะครับ สังเกตนะครับ บริเวณหัวลูกสูบนะครับ จะมีน้ำมันเครื่องนะครับ
แจ้งว่าหลายเติบ
ตัวนี้ก็คือเกิดจากสาเหตุนะครับ แหวนหลวมนะครับทำให้น้ำมันเครื่องนะครับ ขึ้นมาบนหัวลูกสูบได้นะครับ และก็แหวนนะครับ แหวนกวาดน้ำมันไม่หมดนะครับ ทำให้น้ำมันขึ้นมาบริเวณ ฝาสูบนะครับ และเกิดการเผาไหม้ไม่หมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นหัวเทียนทำให้เกิดควันนะครับ ลูกสูบก็ไม่ลายนะครับ เสื้อสูบนะครับ แต่แหวนค่อนข้างจะ หลวมเยอะนะครับ